สวัสดีค่ะ พบกับครูศจีแตงโสภานะคะ สอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะมาต่อนะคะ เป็นเรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า อันนี้คือแผนที่ภูมิประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบและที่ดอน เป็นแอ่งลาดเอียงไปทางตะวันออกเฉียงใต้ และมีทิวเขาด้านตะวันตก ด้านใต้และด้านตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นลักษณะของที่ดอนค่ะ ที่อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมา ภาพที่สองเป็นลักษณะของพื้นที่ราบนะคะ เป็นบริเวณของทุ่งกุลาร้องไห้ระหว่างอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ และอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ลักษณะภูมิอากาศนะคะ ก็จะมีช่วงแห้งแล้งยาวนานกว่าช่วงชุ่มชื้น ทำเลที่ตั้งแถบตะวันออก และตะวันออกเฉียงเหนือของภูมิภาคจะมีฝนตกหนัก เนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนำฝนมาตกด้านรับลมของทิวเขาภูพานค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือแร่ ในรูปภาพที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นเหมืองแร่โพแทสเซียม จังหวัดชัยภูมิ เป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญที่นำไปใช้ผลิตปุ๋ยนะคะ สอง ดิน ดินส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นดินทรายค่ะ ที่เกิดจากการสลายตัวจากหินทรายทำให้ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้นะคะ สาม แหล่งน้ำ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งของแม่น้ำโขงค่ะ เป็นแม่น้ำสายสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สี่ พืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า อันนี้คือรูปภาพของอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จังหวัดเลย มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำพองนะคะ ภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบไปด้วย ยี่สิบ จังหวัดด้วยกันค่ะ ได้แก่กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุบลราชธานี และบึงกาฬนะคะ มีเนื้อที่รวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรค่ะ วิถีการดำเนินชีวิตนะคะ วัฒนธรรมที่เราเห็นในรูปภาพคือการทอผ้าของชาวไทยอีสาน ในอดีตเป็นการทอผ้าใช้เองในยามที่ว่างเว้นจากการทำนา ปัจจุบันผ้าทอเป็นสินค้าหัตถกรรม ซึ่งมีชื่อเสียงของภูมิภาคนี้ด้วย กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ในรูปภาพเช่นทำสวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นผลผลิตที่ขึ้นชื่อของจังหวัด ปลูกได้ดีในพื้นที่ที่มีดินภูเขาไฟค่ะ ภาพที่สองคือผ้าไหมแพรวาที่อำเภอคำม่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวอย่างสถานที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาพแรกเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ภาพที่สองคือปราสาทหินพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ภาพถัดมานะคะ เป็นทะเลบัวแดงที่หนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศด้วย ภาพถัดมาอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต่อมานะคะ หาดทรายทองศรีโคตบูรณ์ จังหวัดนครพนม มีภูมิประเทศเป็นหาดทรายน้ำจืด ซึ่งปรากฏให้เห็นในฤดูแล้งนะคะ ภาพถัดมาคือสามพันโบก จังหวัดอุบลราชธานี เป็นภูมิประเทศแก่งหินที่เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำค่ะ ดังนั้นขอให้นักเรียนดูคลิปทบทวนอีกครั้งหากมีปัญหาสงสัยไม่เข้าใจ สามารถแจ้งผ่านไลน์กลุ่ม หรือสอบถามได้ทันทีเลยนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ